ผ้าอย่างนี้ก็ได้ผ้าอย่างนี้ก็ได้เออผ้าอย่างนี้ก็ได้ผ้าอย่างนี้ก็ได้
ถ่ายถ่ายไปไม่เห็นเหรอ
อย่าไปบัง
เป็นลีลาเราชอบเขาชอบดีดนิ้วกัน
เอลวิส ร็อกสโล
เออ
ถ่าย
ถ่ายยกหัว
ขอกล้องที่
ติดติดกันลูก
ไม่ได้เดี๋ยวเสียพื้นที่ เสียเสียพื้นที่
ขอตรงนี้นะครับหนึ่งสอง กดไม่ลง เอาไว้ หนึ่งสอง ไม่ลง
อ้าว
เอาไว้เขาเขาเอาคนท้ายได้
เพราะอะไรถึงกดไม่ลงอ่ะ
มันกลัว
เออ แสงมันไม่ได้ ขอบคุณครับ
อยู่ไม่สุด อยู่ไม่สุดเดินไม่สุด อยู่ไม่สุด